ใครยังงงกับการใช้สามคำนี้อยู่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ สาม คำนี้นะคะ ได้แก่คำว่า your your yours สามคำนี้มีวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกัน ใครยังงงอยู่ว่าใช้ต่างกันยังไง มาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า your your แบบไม่มี apostrophe แบบนี้แปลว่าของคุณ จะใช้ตามด้วยคำนามเสมอว่าอะไรของคุณ ยกตัวอย่างเช่น Is that your new car? Is that your new car? อันนั้นรถคันใหม่ของคุณหรือเปล่า I think this is your pen. I think this is your pen. ฉันคิดว่าปากกาด้ามนี้เป็นของคุณนะคะ It's your turn now. It's your turn now. ตอนนี้ถึงตาของคุณแล้วนะ คำที่สองนะคะที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า your แปลว่าของคุณ ก็คือคำว่า yours yours สองคำนี้แปลเหมือนกันค่ะ แต่วิธีการใช้แตกต่างกันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ your ตามด้วยคำนามเสมอ เช่น your pen your pen แต่ถ้าเป็น yours จะแปลว่าของคุณ และห้ามมีคำนามต่อท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้พูดและผู้ฟังจะต้องเข้าใจตรงกันอยู่แล้วว่าเราพูดถึงสิ่งของอะไร เรามาเปรียบเทียบกันนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Is this your pen? Is this your pen? อันนี้ปากกาของคุณหรือเปล่าคะ กับอีกประโยคนึง Is this yours? Is this yours? อันนี้ของคุณหรือเปล่าคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ Oh, I left my pen at home. โอ้ฉันลืมปากกาไว้ที่บ้านนะคะ Can I borrow yours? Can I borrow yours? ฉันขอยืมของคุณได้ไหมคะ แบบนี้ไม่ต้องใช้คำว่า your pen อีกแล้ว เพราะครั้งแรกพูดไปแล้วว่าเราพูดถึงปากกานั่นเอง I left my pen at home. Can I borrow yours? แบบนี้เป็นต้นค่ะ และคำสุดท้ายก็คือคำว่า you're ออกเสียงเหมือน your ที่แปลว่าของคุณเลยค่ะ แต่ you're แบบมี apostrophe แบบนี้นะคะ จะเป็นประธานแล้วก็กริยา เป็นการควบรวมคำกันนะคะ มาจากคำว่า you are มีวิธีการใช้หลากหลายรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือตามด้วย adjective ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น you're right you're right คุณพูดถูกนะ You're so smart. You're so smart. คุณฉลาดมากเลยอะรูปแบบที่สองค่ะ ใช้คำว่า are ที่แปลว่าเป็น อยู่ คือ You're my best friend. You're my best friend. คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ You are always on my mind. You are always on my mind. คุณอยู่ในใจของฉันเสมอเลยนะ ก็คือฉันนึกถึงคุณตลอดตลอดเลยอะแบบนี้เป็นต้นค่ะ รูปแบบที่ สาม ก็คือ you're ตามด้วยกริยาเติม ing มีความหมายว่ากำลังหรือว่าจะแบบแน่นอนในอนาคตนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น You're joining us tonight, right?
You're joining us tonight, right? คืนนี้คุณจะมาร่วมสนุกกับพวกเราใช่ไหมคะ และรูปแบบสุดท้ายนะคะก็คือ your ตามด้วยกริยาช่อง สาม เป็นรูปแบบของ passive voice มีความหมายว่าถูกกระทำ ยกตัวอย่างประโยคเช่น you're invited you're invited คุณได้รับเชิญนะคะ ก็คืออาจจะเชิญไปงานแต่งหรือว่างานปาร์ตี้อะไรบางอย่างแบบนี้ you are invited และนี่ก็คือความแตกต่างของ สาม คำนี้ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนนะคะก่อนจะจากกันไปเรามี post test กันนิดนึงนะคะ ทดสอบความเข้าใจ ถ้าวันนี้ฝ้ายมีประโยคบอกว่า is Maria sister Maria เป็นน้องสาวของคุณหรือเปล่าคะ ตรงช่องว่างตรงนี้จะเติมคำตอบอะไรดีระหว่าง A your B your หรือ C yours พิมพ์คำตอบที่ตัวเองคิดว่าใช่ไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้ และถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์เราได้ความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย